สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้อยู่ในโหมดของลิซ่าครับและก็ BLACKPINK การมาที่ประเทศไทยครับความอลังการและความยิ่งใหญ่กำลังจะปรากฏขึ้นที่ดินแดนสยามของเรากับ Born Pink in Bangkok นะครับวันนี้พวกเธอจะต้องขึ้นโชว์ว่าการเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับลิซ่าเองก็ได้ทักทายนะระหว่างการเดินทางทั้งชูสองนิ้วทั้งยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับบรรยากาศเป็นกันเองสุดๆแล้วที่สำคัญเมื่อถึงประเทศไทยเนี่ยโหขบวนต้อนรับครับโอ้โหอึกกระทึกคึกโครมเมื่อคืนก็ได้มีการวอร์มเครื่องเสียงกันดังลั่นสนามสุพัชลาไสยนะฮะมีการถ่ายโครงถ่ายคลิปให้ได้ดูกันจากผู้ชมทางบ้านที่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปรับชมและก่อนขึ้นคอนเสิร์ตครับในตอนนี้ภาพบรรยากาศสดๆเลยก็คือ Blink ทั่วประเทศนะครับได้เดินทางกันเข้าไปแออัดยัดขนากันอยู่ที่สนามสุพัชลาไสยดูได้จากภาพนี้ครับโอ้โหก็เป็นการแบบว่าเข้าแบบยากลำบากนะแม้ว่าคุณจะมีบัตรแล้วแต่คุณต้องไปแลกเรื่องของบัตรแข็งนะครับในการเข้าสู่คอนที่จะเริ่มต้นขึ้นในไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วนะครับโอ้โหซึ่งต่อกันยาวเหยียดแบบโอ้โหเบียดเสียดกันนะก็น่าเห็นใจผู้ที่ต้องช่วงชิงในจังหวะนี้แต่ว่ามันเป็นความสุขนะครับแม้ว่าการจัดการจะไม่โอเคเท่าไหร่แต่ทุกคนก็พร้อมใจกันเพื่อที่จะไปให้กำลังใจศิลปินที่ตนเองชื่นชอบนะครับ พอเข้าไปถึงแล้วก็มีภาพบรรยากาศนะครับที่โอ้โหต้องบอกว่าแดนกันกระจายครับหลายๆเพลงด้วยกันที่เป็นเพลงที่โด่งดังของ BLACKPINK เนี่ยนะครับสาย cover ทั้งหลายเหล่าแม่ๆเรียกได้ว่าแดนกันกระจายครับโดยเฉพาะยิ่งเพลงละลิสาของลิซ่าเนี่ยนะครับแดนกันแบบไม่ให้ผิดพลาดเลยทีเดียวนะครับทุกคนแบบทำได้นะ นี่สาย cover ทั่วประเทศมาอยู่ที่นี่นะใครที่ไม่ cover นะเต้นประจำก็ทำได้ดีนะพี่หมีนี่ไม่ต้องเหนื่อยเลยเรียกได้ว่ามาที่ประเทศไทยมันปังมันคึกครื้นเหลือเกิน <laughs> โอ้โหเดี๋ยวรอดูในคอนเสิร์ตน่าจะแบบส่งเสียงมากกว่านี้ครับตอนนี้หลายสำนักข่าวก็รายงานไปถือว่านี่เป็นวาระแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะของ BLACKPINK ซึ่งแอดก็มารายงานเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันแม้ว่าแอดจะมีภารกิจเยอะก็ตามนะครับอ้าวก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ให้กับ BLACKPINK กันเต็มที่วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับอัปเดตหน้าไปแล้วนะครับสวัสดีครับ